นวราตรีปีนี้เจอกันเลยจ้ะสะบัดแปรงมาแล้วบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่สะบัดแปรงไม่เคยพลาดแม่กาลีฉันก็แต่งมาแล้วหรือว่าจะเป็นพระพิฆเนศปางสตรีก็แต่งมาแล้วแม้กระทั่งพระศิวะพระอุมารวมกันในร่างเดียวnisaก็ฟาดมาแล้วและปีนี้ สองพันยี่สิบห้า อะไรใหม่ๆพระตรีมูรติแบบรูปปั้นทองเหลืองค่ะแขนปลอมที่ฉันก็มีมาเพราะต้องสี่กรสี่หน้าและ
เสียนหกกรด้วยซ้ำ
อุ้ยเขามีปางสี่กรไหมล่ะอ๋อรู้แล้วรู้แล้วหกกรได้นี่ไงหกกรแล้วเออนี่ได้แล้วจะเต็มมากเลยอะชุดก็แบบเวอร์แล้วค่ะวันนี้nisaจะอยู่ในร่างทองของจริง
ไม่ได้นะคะ
อะไร
ร่างทองของจริงจะมี bodysuit แบบนี้ไม่ได้ค่ะต้องลงผิว
ฟังนะหัวนี้ก็จะห้าโลแล้ว
อ้าว bodysuit มันหนังนะคะเราก็เอา bodysuit ออกไงพี่นะ
มันล้างยาก
ไม่ยาก
อ่ะไม่ใช้เอาไปทิ้งเดี๋ยวจะลงผิวทั้งตัว
เก็บไว้ก่อนก็ได้เผื่อสีไม่พอ
อุ้ยยังไม่ทันเริ่มเลย วางแรงไปหน่อยตายแล้วเฮ้ยหักจริงนะเนี่ย อย่าบอกใครมึงยังเริ่มเริ่มยังเหมือนเริ่มเลยเริ่มแล้วค่ะคือลงเลยวันนี้ลงทั้งตัวแม้กระทั่งฝ่ามือก็ต้องลงทำคำเดียวนะล้างออกไหมใช่เลยน้องเซนถูกต้อง
ไปหามาเป๊ะใช่ไหม
เป๊ะเลยอุจี้ไงเหมือนเป๊ะเลยตึงมิดเลยแววมานะ
มานะ
ก็ทำอีกครั้งล้างออกใช่ไหม
ออกแน่นอนพี่นัทเดทต่อ
สนุกมากไหม
สนุกนะ
มันล้างออกใช่ไหม
ออกแน่
ตอนนี้ความรู้สึกไม่ได้เหมือนแต่งเทพมันอะไรหรือว่าหมูหันน่ะอาบซีอิ๊วให้มันทั่วเท้าก็ต้องลงนะคะแต่ที่แปลกกว่าคือนางต้องยืนบนเก้าอี้เพื่อเพ้นเท้าช่างก็ต้องยืนบนเก้าอี้มาแต่งหน้ากันต่อเอาให้เหมือนรูปปั้นจริงๆเลยนะคะตอนนี้ไม่เหมือนเทพเหมือนอะไรหรือปะเหมือนผู้ชายที่จะไปประกวดหอกายเลยลงบำรุงปากนะคะด้วยลิปอิดนะคะนี่เลยค่ะใส่กระโปรงแล้วค่ะ
ทาซอส อุ้ยอ้วนขึ้นเหรอ
อะไรคะ เมาส์นี่ก็ผอมจะแย่ละ
เหลือเท่านี้เลย
บีบสิบีบมันเข้ามา ตึงมาแล้วค่ะนี่สินะที่เขาเรียกกันว่าร่างทองอยากรู้เหมือนกันนะเทพที่เป็นร่างทองเหลืองอะเขาเดินอย่างนี้หรือเปล่า
พี่นัทเดี๋ยวชุดพัง พี่นัทใส่ข้างหลังพี่นัทก็ให้ช่วยจับราวสิ
รอไว้ อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย หมอกูมาให้พรหรือมาหลอก โอ้ย มามามาเหมือนเลยกุมารทอง
แม่จ๋าแม่จ๋าลูกอยากกินน้ำแดงแม่จ๋า มาแล้วค่ะชิ้นส่วนสำคัญนี่แหละที่จะทำให้รู้ว่าเหมือนหรือไม่เหมือน
ตึงต้องหลับตาด้วยต้องหลับตาและนี่คือลุคสำหรับนวราตรีจากสะบัดแปรงค่ะปีนี้นะแต่งเป็นรูปปั้นพระตรีมูรติแบบทองเหลืองทั้งตัวและถ้าอยากเห็นนัทสะบัดแปรงเป็นเทพพราหมณ์ฮินดูองค์ไหนอีกคอมเมนต์เข้ามาไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกันปีหน้า